ครับขั้นตอนแรกก็ปิดสวิตช์ปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็ถอดฝาออก ถอดฝาอีกชั้น ถอดตัวเบ้ากระสวยนะครับออก สำหรับถ้าใคร ไม่แน่ใจก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ หรือก็ไม่ก็ทำตามผม ดูคลิปนี้แล้วทำตามไปด้วยกันนะครับ ถอดออกก็จะมีตัวล็อก สองตัวนะครับ ง้างออก ไปด้านข้างครับ จะเห็น ฝาครอบ ตัวเบ้ากระสวยครับ แล้วก็จะมี ตัววงเดือนเสี้ยวพระจันทร์อีกตัวหนึ่ง ครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทำความสะอาด เบ้ากระสวยด้านล่างนะครับ ก็ใช้แปรงปัด พวกฝุ่น พวกเศษผ้าอะไรนะครับ และใช้น้ำมันครับ หยอดไปที่แกนโรตารี่ครับ ด้านมันจะมีร่องตรงนี้นะครับ หยอดเข้าไป สักหนึ่งหยดครับ แล้วก็ต่อไป ใช้น้ำมันหยอดที่สำลีครับ บริเวณร่อง ชโลมครับ ตัว ฝาครอบ เบ้ากระสวย เสี้ยวพระจันทร์ครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นวงเดือนครับ ชโลมไปแบบนี้ จุดต่อไปก็จะเป็นตรงเสาเข็มนะครับด้านบน ชโลมให้ทั่วครับ แนะนำให้ใช้คัตเติ้ลบัดนะครับถ้าเราหยอดโดยตรงน้ำมันมันจะเยิ้มลงมาโดนชิ้นงานได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลับนะครับ เราจะหมุน โรตารี่ให้มาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แบบนี้ ใส่วงเดือนเสี้ยวพระจันทร์เข้าไปนะครับ จะมีสองด้านให้เอาด้านที่มี ตรงก้านนี้นะครับออกมาข้างนอก มันจะมีร่องมันใส่พอดีครับแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ตัวล็อก ไอ้วงเดือนโรตารี่ครับ จะมีสังเกตจะมีร่อง กับเดือยตัวนี้ตัวนี้ ใส่เข้าไป ให้ตรงครับ จะเข้าล็อกพอดี ก็ใส่ตัวล็อกซ้ายขวา ต่อไปเราก็เอา เบ้ากระสวยด้านล่าง ใส่เข้าไปสังเกตจะมีร่องตรงนี้นะครับกับนี้ ให้ตรงกัน แล้วกด ให้ มีเสียงนะครับแบบนี้ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับหมุนวงล้อจักรเข้าหาตัวเองเหมือนจักรกำลังทำงานแล้วดูว่าจะทำงานสะดวกไหมครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็ถือว่าปกติ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับไว้ติดตามคลิปต่อไปจากทีมงานวินเซอร์วิสด้วยครับ